สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้นะครับก็มาถึงรอบที่เราจะต้องทำการประกอบนะครับ ชุดปั๊ม 2T ทำการเปลี่ยนซิลแล้วก็โอริงปั๊ม 2T นะครับจะมีซิลกี่ตัวจะอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำการประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วชุดซ่อมปั๊ม 2T ของยามาฮ่าจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับเพื่อนๆแบบชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดเล็กนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับในเมื่อนะครับมันมีนะครับชุดซ่อม2ชุด2แบบนะครับ แบบแรกชุดใหญ่จะมาพร้อมกันกับโอลิงตรงนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับโอลิงตัวนี้เป็นโอลิงกันน้ำลงเครื่องนะครับ ส่วนซิลตัวที่อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้จะเป็นซิลป้องกันน้ำมัน 2T ไหลลงห้องเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะแล้วก็ในชุดซ่อมชุดใหญ่นั้นจะมีประเก็นมาด้วย1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีซิลตัวเล็กๆอีก2ตัวนะครับเพื่อนๆนะนี่ก็เป็นชุดซ่อมชุดใหญ่ส่วนนะครับ ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยผมหยิบซิล2ตัวตรงนี้มานะครับซิล2ตัวตรงนี้นะครับ ถามว่ามีแยกขายไหมมีแยกขายนะครับเพื่อนๆทุกท่าน จุดที่มันรั่วนะครับ จุดที่น้ำมันรั่วไหลออกมาข้างนอกให้เราเห็นก็คือนี่แหละนะครับไอซิล2ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับที่มันมักจะรั่วนะครับเขาเรียกว่าซิลรูเล็กกับรูใหญ่นะครับซิลหู้น้อยกับซิลหู้ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนซิลรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอดแยกปั๊มออกมาก็ได้นะครับเพื่อนๆเราถอดเฉพาะชุดหัวปั๊มเราก็สามารถงัดเอาซิลออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะ แล้วทีนี้ซิลรูเล็กกับซิลรูใหญ่มันอยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะตรงจุดนี้นะครับซิลรูเล็กกับซิลรูใหญ่นะครับสองตัวเล็กๆเมื่อกี้นะครับรูแกนกลางมันจะเล็กกับรูแกนกลางมันจะใหญ่มันจะอยู่สองตัวนะครับ ที่ผมถืออยู่2ชิ้นตรงนี้นะครับ มันเป็นซิลนะครับของแกนชักตรงนี้แหละนะครับซิลป้องกันแกนชาซิลป้องกันน้ำมันรั่วจากแกนชักนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านเพราะว่าแกนชักเนี่ยถ้าเราดูดีๆ เห็นไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีแกนเล็กกับแกนใหญ่เห็นไหมนี่นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นแกนใหญ่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นแกนเล็กนะเพื่อนๆเห็นนะอันนี้แหละนะครับซิลรูเล็กกับซิลรูใหญ่ที่มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ที่มันรั่วแล้วก็ไหลเยิ้มออกมาข้างนอกให้เราได้เห็นนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับก็นะครับเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ เพื่อนๆจะซื้อเฉพาะชุดเล็กมาประกอบก็ได้ชุดใหญ่ก็มาพร้อมกันซิลรูเล็กรูใหญ่นะครับโอลิงนะครับซิลตัวใหญ่แล้วก็ปะเก็นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซีลรูเล็กรูใหญ่นั้นนะครับ มักจะรั่วบ่อยๆ เพราะว่าแกนชักเนี่ยมันจะสไลด์ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันจะเสียดสีกันนะครับ ทั้งสไลด์ขึ้นลงทั้งหมุนด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวซีลนั้นนะครับสึกหรอเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าแกนนะครับ แกนของเรานะครับ แกนขับปั๊ม 2T ของเรามันสึกหรอด้วยหรือไม่นะครับเพื่อนๆนี่ซีลรูเล็กรูใหญ่2ตัวตรงนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับ ทุกท่านนะทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนเราจะทำยังไงซีลรูเล็กรูใหญ่นะครับ หาไขควงหรือหาตะปูนะครับ เล็กๆมางัดออกเลยนะครับ ทุกท่านมัน เราเห็นกันอยู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรยากหรอกถ้าเราถอดแยกชิ้นออกมาแบบนี้นะครับเราก็งัดออกเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เดี๋ยวหาอะไรมางัดก่อนนะครับ ไม่มีไขควงอยู่ใกล้มือเลย ตัวเล็กไม่อยู่นะครับนี่ นะครับ งัดออกให้เพื่อนๆดูให้เห็นกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะงัดแบบนี้ อันนี้รถจอดมันแข็งนะครับ มันหมดสภาพแล้วล่ะ นะครับ ก็งัดออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเลย นะครับ นี่นะครับ ก็งัดออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมนะครับ ซิลรูเล็กนะครับซิลรูเล็กนะครับตรงนี้ที่งัดออกมาเป็นซิลรูเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ แกนล่างจะเป็นซิลรูเล็ก แล้วทีนี้เราก็ตัวใหม่ใส่เข้าไป พอเราตัวใหม่ใส่เข้าไป เราก็เอาด้ามตัวทีกดลงเลยนะครับ มันไม่ได้แน่นนะครับเพื่อนๆเอาด้ามตัวทีกดลงไปเลยนะครับ หรือว่าเอาหัวน็อตเบอร์10เอาน็อตเบอร์12กดลงก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้เลย นะครับวันนี้เป็นการสาธิตการประกอบเข้าไปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ยังไม่ได้ตอกลงไปจริงนะครับ เดี๋ยวเสร็จคลิปซึ่งจะตอกลงไปจริงๆจังๆนะครับ ตอนนี้กดลงไปเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะ นะครับซิลรูเล็กผ่านไปทีนี้เรามาดูซิลรูใหญ่ซิลรูใหญ่อยู่ใน ตัวเชื้อปั๊มส่วนบนนะครับซิลรูใหญ่อยู่ในตัวเชื้อปั๊มส่วนบนนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนซิลรูเล็กรูใหญ่อย่างน้อยเราก็ต้องถอดนะครับส่วนบนของปั๊มนะครับ เราไม่ยกปั๊มออกมาก็ได้นะครับ เราถอดส่วนบนของปั๊มก็พอนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมว่าถ้าจะถอดเปลี่ยนซิลรูเล็กรูใหญ่ตรงนี้นะครับ ให้ทำการถอดยกปั๊มออกมาจะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวประเก็นขาดนะครับเพื่อนๆนะเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะครับ มันมีขายทั้งชุดนะ สำหรับ ชุดซ่อมปั๊ม 2TY 100นะครับ ของโนวาก็มีขายเป็นชุดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ เอานะครับ หลังจากที่เรางัดซิลรูใหญ่ออกแล้วเราก็กดเข้าไปเหมือนเดิมใช้ตัวทีกดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะทีนี้ก็นะครับมาเริ่มทำการประกอบกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะครับ มีแหวน1ตัวนะครับ ตรงนี้มีแหวน1ตัวนะครับ ทุกท่าน นะ นะครับ ผมลืมบอกไปเวลาใส่ซีลก็พยายามเอาตัวหนังสือออกมาด้านนอกให้เราเห็นก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ อย่าพลาดอย่าใส่กลับด้านนะครับเพื่อนๆเอานะครับ เมื่อกี้ถึงไหนละเมื่อกี้นะครับใส่ แกนขับปั๊มลงไปนะครับแกนขับปั๊มกับแหวนตัวล่างนะครับแล้วก็ใส่แหวนตัวบนนะครับใส่แหวนตัวบนลงไปนะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่แกนชักเนี่ยก่อนที่เราจะใส่แกนชัก นะครับให้เราใส่สปริงเข้าไปก่อนนะครับแหวนแล้วก็สปริงนะ แหวนรองลงไปแล้วก็สปริงนะครับเพื่อนๆนะ นี่แล้วก็ แกนชักนะครับเพื่อนๆแกนชัก นี่นะครับมันจะฝืดนิดนึงนะครับแกนชักใส่ลงไปแล้วก็บิดให้ลงร่องนะครับเพื่อนๆพอบิดให้ลงร่องแล้วก็นะครับใส่ประเก็นนะครับถ้ามีประเก็นก็ใส่ประเก็นตัวใหม่เข้าไปทีนี้ก็เอามาสวมเข้ากับเสือปั๊มตัวบนแล้วก็หมุนให้รูน็อตตรงกันเลยนะครับเพื่อนๆหมุนให้รูน็อตตรงกันเลยนะ เมื่อเราหมุนนะครับหาตำแหน่งรูน็อตตรงกันเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ขันน็อตล็อกเข้าไป2ตัวนะครับน็อตเบอร์ใดเบอร์6นี่แหละครับพี่น้องตัวน้อยๆนี่แหละครับ2ตัวนะครับขันล็อกบีบเข้าไปให้แน่นก็แล้วกันนะครับการประกอบปั๊ม2T อย่าไปทากาวเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเศษกาวนะครับจะวิ่งไปอุดรูน้ำมันนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะจ่ายไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะจะทำให้เครื่องของเราพังนะครับทุกท่าน นี่นะครับเราก็ขันเข้าไปนะครับเอาตึงมือพอประมาณนั่นแหละเพราะว่ามีประเก็นอยู่ตรงกลางอันนี้เป็นการสาธิตนะครับผมปกติผมสั่งมาไว้เฉพาะซินรูเล็กกับซินรูใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ผมไม่ได้สั่งเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยนะครับมีให้เพื่อนๆเห็นเพียงเท่านี้นะครับตรงนี้นะครับสปริงนะครับชุดหัวนะครับสปริงชุดหัวนะครับดูดีๆตำแหน่งที่ผมใส่นะครับดูดีๆตำแหน่งที่ผมใส่นะครับตรงนี้ตรงที่มือผมชี้นะครับมันจะเป็นสปริงมาเกี่ยวกันกับปั๊มนะครับมันเอาวางลงไปเฉยๆนะครับเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่าในตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะซูมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะสวมสปริงลงไปให้บิดมาทางด้านหน้านิดนึงนะครับบิดขึ้นมานิดนึงบิดให้พ้นตำแหน่งของน็อตสักนิดนึง นะครับแล้วค่อยวางลงนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็บิดเช็คดูนะครับนี่ว่ามันดีดมันเด้งกลับดีไหมนะครับหลังจากนั้นก็ใส่น็อตสลัก ตัว ไขควงหัวแฉกไปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับอันนี้ลืมนะครับเมื่อกี้ลืมใส่ แหวนนะครับลืมใส่แหวน ปรับระยะชักของแกนชักนะครับลืมใส่แหวนหรือว่าแผ่นชิมปรับระยะชักนะครับเมื่อกี้นะครับ เมื่อใส่แผ่นชิมเข้าไปก็ประกอบหัวปั๊มเข้าไปใหม่นะครับเพื่อนๆหมุนไปแล้วก็ใส่สลักเบอร์8เบอร์อะไรเนี่ย นะครับสกรูเกลียวปล่อยนะครับล็อกไว้นะครับ ล็อกตำแหน่งนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ขันน็อตก็ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาประกอบ ชุดเฟืองของ ชุดเฟืองขับปั๊มน้ำมันคือปั๊ม 2T นะครับ ก่อนอื่นเราต้องใส่สลักลงไปก่อนพอเราใส่สลักลงไปปั๊บนะครับ เราก็ตีสลักลงไปนะครับ สลักนี้ที่เราตีลงไปจะต้องแบ่งครึ่งซ้ายขวานะครับ ให้เท่าๆกันนะครับเพื่อนๆถ้าไม่เท่าเดี๋ยวใส่เฟืองปั๊มไม่เข้าอีกอย่างนั้นจะ หาปัญหาไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วบางทีมันขึ้นอยู่กับการใส่สลักของเรานี่แหละนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนี่นะครับ ทีนี้ก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับ ใส่เฟืองเข้าไปหมุนให้ลงกับล็อกสลักนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบปั๊ม 2T นะครับ เปลี่ยนซิลปั๊ม 2T นะครับในตระกูล Y100 นะครับเบล100เบล R เบล SL นะครับเมท100เมทนางพญาเมทอัลฟาเมทซูเปอร์เมทตอง1นะครับเพื่อนๆก็เหมือนกันเลยนะครับ ชุดซ่อมเหมือนกันตัวปั๊มเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ในคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการไล่ลม ระบบน้ำมัน 2T ของรถนะครับยามาฮ่านะครับในตระกูลนี่แหละ Y100 เบล R เบล100เบล SL นะครับเมทนางพญาเมท100เมทซูเปอร์นะครับเมทตอง1นะครับเพื่อนๆเอาพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ